อายุมากกว่า 11 แต่น้อยกว่า 16 เป็นเพศอะไรก็ฟังเสียงผมเอาละกันนะครับ ก็อยากทำ ไม่รู้สิ ถ้าทุกคนมองผมไปยังไงผมก็มองตัวเองอย่างนั้นแหละครับ เพศอะไร ตอบไปแล้ว อายุเท่าไหร่ ตอบไปแล้ว มีสิ ตอบไปแล้ว ได้ ถ้ามีผู้ติดตามครบ ก็จะเปิดเรียวให้ทุกคนเห็นไงล่ะ เคยเจ็บ อยู่แล้วล่ะนะ ไม่บอก อายุเท่าไหร่ ตอบไปแล้ว เมที่ชอบ โรงเรียนลอบสังหาร เกมที่ชอบ Free Fire ทำไมผู้ติดตามเยอะจัง ไม่รู้สิ ของที่ชอบกิน บลูฮาวายนมสด เล่นกาชามากี่วันแล้ว ถ้านับทำช่องก็2 วัน แต่ถ้าไม่นับก็หลายเดือนอยู่ เคยมีคนมาจีบไหม ไม่เคยนะ ถ้าครบ1,000 sub จะทำคลิปแนวไหนต่อ ก็อาจจะแอนิเมชันหรือไม่ก็ลองพากย์การ์ตูนดูนะครับ เคยคลั่งรักใครไหม ไม่แน่ใจ ชื่ออะไรไม่บอก อายุเท่าไหร่ตอบไปแล้วเช่นกัน เคยสิ ได้ ต้องดูก่อนนะ คุณจะเป็นเพื่อนกับผมไหม ก็ได้ เป็นได้ทั้งสอง คิดยังไง ไม่รู้ ยอมรับ คิดยังไงกับคนที่รับมึงเป็นจิ้นเพราะคลั่งรัก ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะ ชอบคนแบบไหน เป็นคนที่ ภายนอกดูแข็งแกร่งแต่ภายในอ่อนโยนน่ะ ก็ต้องเคยอยู่แล้ว